นี่พี่น้องอาบน้ำเรียบร้อยแล้วสาวลำดวน ทุจ้า เก็บของพี่ เตรียมเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วคือสิบ่ได้ช่วยเขาช่วยนานดอกเบิ่งทรงล่ะ ไปหาเบิ่ง
แล้วแต่ค่ะ ฉันไปเองได้ค่ะ ลูกชิ้นเลยค่ะ
ฮะ ร้านหยัง
ร้านลูกชิ้นมาเคลียร์ก่อนอัน มันมีอะไรบอสรุปไปแล้วคือกระเทยหูเบิดแล้ว
ไปเบิ่งซะก่อนว่าคือว่าทางหลังมีร้านอัน อิหยังเกาะ ไก่ ข้าวมันไก่ข้าวมันใจหรือสิย่างไปเบิ่งร้านนั้นก่อนนะ
บอ เห็นละ
ฮะแล้วก็ไป
เอาเห็นละ
ไปมา
มันบ่มีอย่างกินมันมีแต่ลูกชิ้น
กางเกงมันก็ยังสาวโรงงานแท้
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย
ทุจ้า กางเกงยังคือไม่ใช่น้ำท่วมคักแต่กางเกงก็ได้
อ๋อ
เรื่องนี้น้ำท่วมคักแต่พี่เอ้ยกางเกง
ผู้ชายก็ใส่จังซี่เด้ ผู้ชายบ้านเฮา เส้นทางหมอลำเช็ดน้ำทางก้าว
เออ
รับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจะลาดฟ้าหรือสิล่อนจมท้ออะไร คือใส่ไม้เนาะคือเสียงมันคือกล่องตลอดเวลาปะ แปลกบ่
พลังเสียงมาหลาย
แปลกบ่ หรือสิล่อนจมท้ออะไรนี้กินข้าวแล้วบ่แม่ กินน้ำยัง
บ่ได้อยู่เทิงฟ้า
ฮะ ปลาดุก บ่ได้
บัดเสียงเฮาเดะคือมันบ่ม่วนแรงแท้
บ่ได้อยู่เทิงฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา เส้นทางหมอลำเช็ดน้ำทางก้าว รับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวฉลาดฟ้า หรือสิล่อนจมธรณี มีบ่นอวันพรุ่งนี้ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟน
สู้ๆนะทุกคน
น
ดีใจน้ำลูกครับมื้อนี้ดีใจน้ำลูกครับ
ขอบคุณครับ
มื้อนี้ดีใจน้ำลูกครับมื้อนี้
ดีใจบ่แม่
ลูกบ่แม่ครบ1 ปีพอดีเด้ตรงเป๊ะแม่จำได้อยู่
ครบ 1ปี 1ปี
ดีใจน้ำลูก
1
เห็นไหม
เป็นจังซี่
ปี 1
เห็นไหม
ทุกมื้อเป็นจังซี่ทุก
วัน
เห็นไหมลูกชายบ่ล่ะมื้อเช้านี้
มื้อกับปังๆเนาะ ฮะ
เห็นไหมลูกชายบ่
ไปหาลูกชายตลอดมือกับมาทายตลอด
ติ อืม
ดีใจน้ำลูกได้จังซี่ปังๆทุกมื้อก็สิดีดีใจน้ำ
ได้ดีแล้วเนาะ
แต่ว่าคนทิ้งลูกของทิ้งแม่
โอ้ย
มาเห็นลูกมื้อนี้
เจ้าเขาอยู่อึ้งๆน้ำตาก็สิไหลเพราะน้ำตา
แม่ครบ1ปีพอดีเนาะ ครบปีหนึ่งพอดีมื้อ
โพดโพ บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้เนาะแม่จะว่าบ่
แมนแมนครบ1 ปีพอดีลูกก็อดทนมาตั้งแต่เมื่อพูดแล้วบ่กกำลังใจจากล้นหลามจากแฟนคลับ
อืม อา ให้กำลังใจ
FC จากพ่อพ่อแม่แม่แหละเนาะ
เดี๋ยวมื้อใดมันๆก็สิซื้อน้ำเย็นๆให้สู่กินอยู่ดอก
เออ แมน
ให้ข้อยมันๆข้อยสิซื้อน้ำสู่กินอยู่
หมานหมานทั้งครูไก่ทั้งอัน ลูกบ้านนาละปังปังทุกคน
<laughs> ครับขอบคุณ
จ้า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 สุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพโอ้
เอาสู้ๆแม่เฮ็ดงาน จ้า
เวทีสร้างคนจริงๆนะสาวน้อยนี่
เซ่ไปใส่อีกแล้วบัดนี้
เอารถให้ไปคัน นั่นดี อุ้งอิงอันเห็นว่าอุ้งอิงเนี่ยก็ควรโจในรถเฮา
เอา เดี๋ยวพ่อขึ้นเป็นพ่อสิล่มเลยนะ พ่อคือแข้งยังสั่นพ่อสิล่มแล้ว
<laughs> เออ
ลุกขึ้นนั่งดีๆไหมพี่
<laughs> เอ๊ะยู
อาบน้ำอาบท่าแล้วเขาสิได้หยังสวยเนี่ยเอา
แล้วจะเป็นอย่างสวยแล้วเนาะเอืองสวยเข้าไป สวยเข้าไป
บอค่ะ
นี่
เฮ้ยคู่มัน
นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่
ขี้มูกไร
ไปหาหยังนักอยู่นักกิน มีหยังขายบ่บุ
เป็นดาวจากฟ้า อี
อิหยัง
รอแท้
ฮะ
รอแท้
จะว่ารออยู่ใส่
รอแบบของเจ้าของรอสมีเหรอ บ่อยากรอหลาย
เอา นี่ขึ้นไป พาย
อะไรเอามานี่สิ เอามานี่สิครับ
สลด
อย่ามาไก่หนาอะไรผมเขียวๆนี่
เป็นอย่างไหม
มันสีเขียวไปนำกัน
<laughs> เอาพี่
อยู่ใส่ละอัน
เอาพี่หยุด28หันหน้างามๆมาคือเป็นอยู่หมู่นี้มันคือเป็นงามๆ เออ ไปเอา
บอไพ่ท่วงมา
ของขึ้นไปไว้
ไพ่ท่วงมากางเกงซึ่งเอาผ่าวัดมาเห็ดในยานะคะ
ไผว่า
เอาพูดเลยว่า
ไม่ไผว่าเจ้าของเขาเว้าอีกเองนี่แหละพี่
คือมีคนมาอันซื้อสาวโรงงานซื้อ
เกตอนสิไปบ่ได้ครับบ่ไปเขาก็ไปซื้อนมซื้อหยังมาให้แล้ว
น้องคือมา
เอาไปแต่เฮาก็ได้ มื้อนี้เพิ่นมาขึ้นรถบัสพี่น้อง ต้องมาขึ้นรถบัสซะก่อนเพราะว่ามื้อแลงสิได้ซ้อมมัน ลำเพลินเจริญใจสิได้ขึ้นนำหมู่ บ่ซ้อมก็บ่ได้ มันต้องเป๊ะ นี่พาไปหาซวยข้าวซวยน้ำ มีหยังขายซะบ่บุ ให้ซื้อนมมากินซะก่อนจั่งสิไปจอด เซเว่น มื้อนี้ดีใจนำลูกชายหลายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งคลิปไกลหรือไป ไผบ่ทันได้เบิ่งไปเบิ่งเด้อครับคลิปมื้อเช้านี่สะออนมาลัยหลาย แต่ว่าจักพวง นับก็บ่หวาดบ่ไหวพู้นล่ะไก่ว่า ดีอกดีใจหลาย ขอบคุณความรักความแพงพี่น้องหนาแน่น ฮักมื้อแรกจั่งใดก็มื้อนี้ก็ยังคือเก่าคือเดิม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณความรักความแพงที่มีให้ จักสิเว้าความใดจักสิขอบคุณ จั่งใดจั่งสิ สมกับพี่น้องรักแพงพี่น้องทุ่มเท บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้ไก่ก็ได้ ดีอกดีใจนำลูกนำเต้า ได้ยินแต่ปุ่นเว้าสู่ฟังว่ามื้อนี้มาละ มาอันมาลัยบักหลาก็30,000 40,000ว่าซั่นโอ๊ยบัดฮอดมื้อนี้แล้วมันบ่แม่นพี่น้องมัน500,000พู้นแหล้ว ได้หลังคาโครงหลังคาอยู่นั่นแหล้ว ท่าซะก่อน สิไปกินข้าวกินน้ำ มีหยังช่วยซ้ำบ่บุ ให้เอากระเป๋าขึ้นไปไว้กับผ้าขนหนู แล้วไปพี่เอ้ย ให้อยู่ในกินคันแม่นเขาเพิ่นขายก็บ่ยั้งดอกบ่ทันหมู่ดอก ว่าก็ใจจืดใจจางเลยพี่เอ้ย ฟ้าวกินฟ้าวอั่นได้มาเข้าเฝ้าพระอินทร์พักผ่อน ถ้าไปฮอดบ่มีหม้องหลับหม้องนอน
บ่าวในทอ
มามา
อีบ้าน
เนี่ย มาแล้วผัดกลับคืนไปอีกแล้วสาวลำดวนก็ได้ จำพายได้พายดีกระเป๋าน่ะ บ่หนักติคือบ่เอาไว้กัน ซะก่อนแหน่ พากันเฮ็ดหยังอยู่คือโดนแท้พี่เอ้ย
เก็บของเคลียร์พื้นที่เนาะ
บ่แม่นอั่นไอ้ต่อบ่ได้ปูที่นอนไว้ให้เด้อ
ป้าบ่มีตังค์กีฬาพูดเด้อคือได้ตี
เนี่ย
ปูแล้ว
เป็นพัน
ไอ้ต่อปูไว้ให้แล้ว
เราปูแล้ว ปูสาดเลยขาลงมาหน่อย
เอ้ยสวรรค์เขามีผู้ปูที่หลับที่นอนไว้ให้กี่ตัวก็จะแม่นดี
ปูข้าวลงมา
ไป ไปทั้งพี่แหละ
ทางไหนอ่ะ
พุ่นดีร้านค้าพุ่นแม่เข้าแม่
ร้านข่าวทางไหนจ้า
นี่ดิไปย่างไป
ทางไหนเอารองเท้ากูไปใส่แล้วบัดนี้
โอ้โหค่ะ
ไปถอดไปใส่ละเขียวเอ้ยหิมะไปหาช่วยเข้ามา
แล้วกูเมื่อยน้ำแขวนี่ บ่เห็นค่ะจ้า
ปาดช่วงตรงนี้
อะไรเกิดติดต่อมาก่อน
ต้องผมนี่ผมเฮ็ดคือที่สุด ผมปาดขาง
นี่แหละทรงนี่แหละปีแล้ว
ต้องไปดัดผมครับ
หิวข้าวบ่ไหวแล้ว
โอ้ก็สิหิวโพดดอกก็สิบ้าลื่นบ้าลื่นเมี่ยงเพิ่นโพด ก็สิหิวก็บ้านก็เมี่ยงเขาให้
ห้องน้ำค่ะห้องน้ำสามหลังอยู่ข้างรถบัส
ที่หาเป็นยาวไก่ แบบ
ก็สิฟ้าวโพด
อะไรยังไม่ร้องเลย
มีหยังขายซะบ่บุพี่น้อง พูดมาฟ้าวก็หมู่แต่สาวลำดวนฟ้าวฟ้าวพี่น้องเบิ่งบ่ถาหมู่ถาพวกเลย หิวก็หิวกว่าหมู่
เพลงที่ครูไก่มักเพลงอันที่ผมเลือกร้องตอนแรกๆสาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอ
มีไผน้อคนที่มา
มีไผนอคนที่มา เป็นหมู่
เป็นหมู่
มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่
จีบสาวหน้าฮ้าน
ผมลองสุดบ่
ฮะ
ผมลองสุดบ่
สุดได้แล้ว
ก็เลยมักบ่เข้าใจ
ปิ
ครูไก่บ่มักเสียงหวานบ่มักเสียงหมอลำเป็นบ่
สองมันต้องสับสับสับย้ำลองอะ
ปกปกปกนี่บ่ว่าจะฟ้อนหวานบ่
แม่น ร้องให้สุดคำ ลำให้สุดแขน เพิ่นยังว่า
น้องมานะลำสุด เอา อัน ลองสุดคำ
มันต้องเจอละ แซวไปตามลม ตามสายลมสายน้ำจะนำพา ทุกข์หรือสุขแล้วแต่โชคชะตา มาแล้วพี่น้อง มีหยังเหลือบ่ มีหยังกินบ่ แม่นเบิดละติหยังก็ได้
ตำปลาที่แดง ให้เป็น ให้ตำให้บ่
บ่ บ่ ปลาดุกคือเป็นตาแซ่บแท้ สำหรับด่วนปลาดุกคือเป็นตาแซ่บแท้
แม่กินนี่โจ๊ก
ปลาดุกคือเป็นตาแซ่บแท้
เป็นตาแซ่บให้อ้ายสักตัวนะจ๊ะ
สารด่วน เออ ถืกใจหลาย
อะไรครับ อะไร
ขายหยังพี่ ขายหยัง
ปิ้งไก่แล้ว อันนี้ปิ้งไก่อะไรนี่ หัวไก่แล้วนี่
เอาตำปลาแม่ ผมกินเปรี้ยว
มานะก็บ่ตำเนี่ยว่ามานะ บ่เผ็ดเปรี้ยวหวานแม่เอ้ย เฮ็ดไปสั่ง
สาวเลย กูเป็นสาวเลยบ่
บ่ อันนี้เขาเว้า เขาเว้านครพนม เว้านครพนม เว้าพี่เหลอ
ไปพี่เหลอ
เออ
ไปพี่เหลอ
เออ ไปพี่เหลอแปลว่าไปหยัง เฮ็ดพี่สังแปลว่าเฮ็ดหยัง
น้องนี่เดียว
เออ
น้องนี่เดียว น้ำเนื้อ
น้องคือเขี้ยว
น้อง
น้องคือเขี้ยวแท้ น้องคือเขี้ยวแท้ อันนี้สำหรับพี่น้องมาหาซุยข้าวซุยน้ำ มาหาแนวอยู่แนวกินกับพี่น้อง ซื้อตำบักหุ่งไปซุยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ